เด็กๆตื่นกันหรือยังเอ่ยวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนหน่วยที่8นะคะเรื่องครอบครัวของฉันนะคะคุณครูจะสอนเรื่องเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวนะคะเดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะว่าสมาชิกในครอบครัวเนี่ยจะมีใครบ้างนะคะแต่ก่อนที่เราจะมาเรียนกันเด็กๆไปฟังเพลงไปฟังนิทานกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันนะคะว่าสมาชิกในครอบครัวจะมีใครบ้างนะคะไปฟังกันเลยค่ะ
ครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน มีคุณพ่อคุณแม่ มีพี่สาวของฉัน มีพี่ชายของฉัน น้องสาวของฉัน น้องชายของฉัน พ่อของพ่อเราเรียกว่าปู่ แม่ของพ่อเราเรียกว่าย่า ปู่และย่า เป็นครอบครัวของฉัน พ่อของแม่ เราเรียกว่าตา แม่ของแม่เราเรียกว่ายาย ตาและยาย เป็นครอบครัวของฉัน พี่ชายของพ่อเราเรียกว่าลุง พี่ชายของแม่เราก็เรียกว่าลุง พี่สาวของพ่อเราเรียกว่าป้า พี่สาวของแม่เราก็เรียกว่าป้า น้องชายของพ่อเราเรียกว่าอา น้องสาวของพ่อเราก็เรียกว่าอา น้องชายของแม่เราเรียกว่าน้า น้องสาวของแม่เราก็เรียกว่าน้า ทุกคน คือครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน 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 มีหลายคน ครอบครัวของฉัน มีหลายคน
ครอบครัวของฉัน คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปบ้านคุณยายกัน
แม่ว่าก็ดีนะ นานๆครอบครัวของเราจะได้มาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
เย้ ดีใจจังเลย แล้วครอบครัวของเรามีใครบ้างคะ
ครอบครัวของหนูมุกก็มีพ่อ แม่ หนูมุก และก็น้อง เป็นสมาชิกในบ้านจ้ะ บางครอบครัวอาจจะมีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า และญาติคนอื่นๆอีกจ้ะ
แล้ว ญาติของเรามีใครบ้างล่ะคะ
ญาติ คือ ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวของเราจ้ะ มีด้วยกันสองฝ่าย คือ ญาติฝ่ายพ่อ และญาติฝ่ายแม่ ซึ่งประกอบไปด้วย ปู่ ก็คือ พ่อของพ่อ ย่า คือ แม่ของพ่อ ตา คือพ่อของแม่ ยาย คือแม่ของแม่ ลุง คือ พี่ชายของพ่อหรือแม่ ป้า คือ พี่สาวของพ่อหรือแม่ น้า คือ น้องของแม่ อา คือ น้องของพ่อ
เฮ้ย อย่างนั้น หนูมุกก็เป็นลูกของพ่อกับแม่ พ่อของหนูมุกก็ต้องเป็นลูกของปู่กับย่า ส่วนแม่ของหนูมุกและน้า ก็เป็นลูกของตากับยาย หนูมุกจึงเป็นหลานของปู่ ย่า ตา ยาย และน้า อ๋อ มีอาด้วย ใช่ไหมล่ะคะ
<laughs> ใช่แล้วล่ะจ้ะหนูมุก ทั้งหมดน่ะ เป็นญาติผู้ใหญ่ของเราจ้ะ หนูมุกเป็นเด็ก ก็ต้องให้ความเคารพและเชื่อฟังท่านนะลูก
ค่ะแม่
เมื่อเราอยู่รวมกันเป็นครอบครัว ทุกคนในครอบครัว ต่างก็มีบทบาทหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ในฐานะสมาชิกของครอบครัวนะจ๊ะ
ในแต่ละครอบครัวจะต้องมีหัวหน้าครอบครัว คอยดูแลความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว บางครอบครัวจะมีพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ครอบครัวของเราแม่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวร่วมกับพ่อ ทั้งพ่อและแม่ดูแลความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนในครอบครัว
ส่วนตัวลูกเอง นอกจากต้องเคารพและเชื่อฟังพ่อและแม่แล้ว ยังต้องรู้จักช่วยเหลือตนเอง และช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เช่น ช่วยล้างชาม ช่วยรดน้ำต้นไม้ ช่วยเลี้ยงน้อง เพื่อเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่อีกทางหนึ่งจ้ะ
การที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต่างรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง จะทำให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะจ๊ะ
ค่ะ หนูมุกจะเป็นเด็กดี จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ
เด็กๆ จากที่ ฟังนิทานแล้วฟังเพลงจบไปแล้วนะคะ เด็กๆพอจะจำเนื้อหาในเพลงได้ไหมคะ ว่าเพลงเนี่ยร้องเกี่ยวกับอะไร นะคะ วันนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวเรานะคะเรามาดูกันซิว่าครอบครัวของเรามีใครบ้าง แล้วครอบครัวเด็กๆล่ะคะ มีกี่คน เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวกันเลยนะคะ ครอบครัวของเราประกอบไปด้วย พ่อแม่ ลูก ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา พี่น้องนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวเดี่ยวเล็กๆ ก็จะมีแค่ พ่อแม่ลูก จะไม่มีปู่ย่าตายายนะคะ จะไม่มีนะคะ จะเป็นครอบครัวเล็กที่แยกออกมาจากครอบครัวใหญ่ นะคะ ส่วนครอบครัวใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยสมาชิกเยอะแยะหลายคนเลย ก็จะมีคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้า คุณน้าคุณอานั่นเอง จะอยู่ในบ้านเดียวกันหลายคนเลยนะคะ หลายครอบครัวเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูสมาชิกในครอบครัวกันดีกว่าว่ามีใครบ้างนะคะ มีคุณตา คุณยาย คุณตาคุณยายเนี่ยก็จะเป็นพ่อเป็นแม่ของด้านคุณแม่ของหนูนะคะ ส่วนคุณปู่คุณย่า คุณปู่คุณย่าเนี่ยจะเป็นพ่อเป็นแม่ทางคุณพ่อของหนูนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่หนูนะคะ คุณพ่อคุณแม่หนูพอแต่งงานกัน ก็จะออกลูกมาเป็นตัวหนูนั่นเองนะคะ นี่คือตัวหนูนะคะ ต่อไป นะคะ แล้วหนูอาจจะมีน้องนะคะ อาจจะมีน้องสาวหรือน้องชายนะคะ น้องสาวน้องชายนะคะ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็เรียกว่าน้องชาย ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็เรียกว่าน้องสาวนะคะ หรือเด็กๆก็อาจจะมี พี่ชาย พี่สาวนะคะ เป็นพี่ผู้ชายก็เรียกว่าพี่ชาย เป็นพี่ผู้หญิงก็เรียกว่าพี่สาวนะคะ ต่อไปก็จะมีคุณลุง คุณลุงนะคะ คุณลุง คุณป้า คุณลุงเนี่ยจะเป็นพี่ชายของพ่อหรือแม่ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นพี่ชายก็เรียกว่าลุง นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็เรียกว่าป้า คุณป้านี่ก็จะเป็นพี่สาวของคุณแม่หรือคุณพ่อหนูก็ได้นะคะ เราก็เรียกว่าป้าเหมือนกันนะลูกนะ ต่อไปก็เป็นคุณน้า ไม่ว่าจะเป็นน้าผู้หญิงหรือน้าผู้ชายนะคะ ก็จะเป็นน้องของทางแม่นะคะ น้องทางแม่หนูเนี่ยจะเรียกว่าน้า ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่าน้าสาว ถ้าเป็นผู้ชายก็เรียกว่าน้าชายนะคะ เป็นน้องของคุณแม่หนูนะลูกนะ ต่อไปก็เป็นคุณอา คุณอาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาผู้หญิงหรืออาผู้ชายนะคะ ก็เป็นน้องของทางพ่อนะคะ ถ้าเป็นน้องทางพ่อหนูนะคะ ก็จะเรียกว่าคุณอานะคะ เป็นผู้หญิงก็เรียกว่าเป็นอาผู้หญิง เป็นผู้ชายเรียกว่าอาผู้ชายนะคะ
เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ คุณพ่อของคุณพ่อ เราเรียกว่าอะไรคะ ระหว่างคุณปู่กับคุณตา ใช่แล้วค่ะ คุณพ่อของคุณพ่อ เราจะเรียกว่าคุณปู่นะคะ ต่อไป คุณตากับคุณยาย เป็นคุณพ่อคุณแม่ของใครคะ ระหว่างคุณพ่อหรือว่าคุณแม่ ใช่แล้วค่ะ คุณตาคุณยาย เป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณแม่นะคะ ต่อไปค่ะ น้องของคุณพ่อ เราเรียกว่าอะไรกันคะ เรียกว่าคุณอา หรือว่าคุณน้าคะ ใช่แล้วค่ะ น้องของคุณพ่อ เราจะเรียกกันว่าคุณอานะคะ อ้าว แล้วถ้าเป็นน้องของคุณแม่ล่ะคะ เราจะเรียกว่าอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ น้องของคุณแม่ เราจะเรียกว่าคุณน้านะคะ คุณพี่ของคุณพ่อ เราจะเรียกว่าอะไรคะ ระหว่างคุณอากับคุณลุง อ่า เราต้องเรียกว่าคุณลุงค่ะ
เรามาเรียนรู้คำศัพท์ในหน่วยนี้กันนะคะ หน่วยครอบครัวของฉันเนี่ยว่าจะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะคำที่หนึ่งคำว่า wed wed W E D
Wed.
ต่อไปคำที่สองคำว่า red R E D
Red.
คำที่สามคำว่า bed bed นะคะเตียงนอน B E D
Bed.
ต่อไปคำว่าขาขาภาษาอังกฤษว่าไงคะ leg นะคะ L E G
Leg.
ต่อไปคำว่า beg beg คือคำว่าขอนะคะขอนู่นขอนี่นะคะ B E G
Beg.
ต่อไปคำว่าเค้กเค้กคือถังใบเล็กนะคะถังใบเล็ก K E G
Cake.
เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ในหน่วยนี้ไปแล้วนะคะเด็กๆลองฝึกสะกดนะคะแล้วเขียนลงในสมุดนะคะแล้วส่งให้คุณครูดูซิว่าเด็กๆจำได้ไหมสะกดได้ไหมนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวของลำดับสมาชิกในครอบครัวความสัมพันธ์ในครอบครัว แล้วบ้านเด็กๆล่ะคะมีใครเป็นสมาชิกในครอบครัวกันบ้างเอ่ยอย่าลืมมาเล่าให้คุณครูและเพื่อนๆฟังกันนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ